อีกหนึ่งช่วงของเรานะคะ อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกับ น้องนุชล่ามภาษามือนะคะ ว่าคำว่า YouTube เนี่ยทำภาษามือยังไงนะคะเนี่ยน้องนุชก็ทำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะคะ YouTube นะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราไป ดูอีกหนึ่งคนพิการที่ต้องบอกว่าอุปสรรคในเรื่องของการ เคลื่อนไหวทางด้านร่างกายเนี่ยนะคะ ถึงแม้จะต้องนั่งวีลแชร์ แต่มนุษย์ล้อคนนี้ก็สามารถที่จะท่องโลกได้ แถมไม่พอเลยนะคะ ท่องโลกจริงๆ พาคุณแม่ไปเที่ยวต่างประเทศได้อีกด้วยนะอย่างเราๆเนี่ยคุณผู้ชมหลายๆท่านฟังแล้วเอ๊ะเคยพาครอบครัวไปเที่ยวต่างประเทศหรือยัง ท่านนี้นะคะพาคุณแม่ไปเที่ยวมาแล้วนะคะ คุณโสภณ ฉิมจินดาหรือว่าพี่โสนะคะ กับวีลแชร์ท่องโลกของเราค่ะ สวัสดีค่ะพี่โสค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีพิธีกรสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
นี่นะคะ วันนี้วันหยุดยาวด้วยจะไปเที่ยวไหนหรือเปล่าคะเนี่ยหลังจากที่คุยกับเราแล้ว
คือคนอื่นอาจจะหยุดยาวแต่ผมยังไม่ได้หยุดยาวมาจะเป็นเดือนแล้วครับ
นี่ โอ้โห มีภารกิจเหรอคะ
ครับ ครับครับครับ
นี
เพราะช่วง่นี้ก็งานแน่นๆอยู่เลยครับก็จะเป็นงานทำสารคดีงานเกี่ยวกับการเดินทางอะไรนะครับ
อ๋อใช่ๆเพราะพี่โสนี่ทำงานเยอะมาก นอกจากจะเป็นยูทูบเบอร์แล้ว เขียนหนังสือด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็มีผลงานเขียนครับก็เป็น
อา
งานเขียนที่เล่าประสบการณ์เรื่องราวการเดินทางด้วยการโบกรถของผมเองกับวีลแชร์อะไรเงี้ยครับ
นี่สุดยอดนะคะ เรียกว่าทำงานหลาย ๆ อย่างเลยนะคะ และที่สำคัญเนี่ย
ครับ
ในโปรไฟล์หรือว่าประวัติของพี่โสเนี่ยนะคะ ก็ไปถูกใจโครงการ Seven Inspirations Phase 3 ที่ทำเป็นหนังสั้นออกมาด้วยนะคะคุณผู้ชม เป็นหนังสั้นถ่ายทอดเรื่องราวแรงบันดาลใจจากตัวแทนคนพิการ 7 ประเภท ซึ่งของพี่โสเนี่ยก็จะเป็นประเภท 3 ใช่ไหมคะเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนไหวเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราสามารถรับชมหนังสั้นนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้เผยแพร่แล้วครับผมทางช่องChannel 7 Inspiration ครับผม
อ๋อ นี่คุณผู้ชมอยากจะไปดูกันได้นะคะ
ครับ
มี 7 เรื่องเนาะเพราะว่า 7 ประเภทคนพิการเนาะ
ครับ
ค่ะ เอาล่ะทีนี้ถามประวัติของพี่โสสักนิดนึงนะคะ นอกจากที่
ครับ
เราจะเป็นยูทูบเบอร์แล้วเนี่ยเห็นไหมสร้างแรงบันดาลใจพูดสร้างแรงบันดาลใจอีกเนี่ยนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้เราไม่ได้พิการมาแต่กำเนิดใช่ไหมคะพี่โส
ครับผม
อืม
ผมพิการภายหลังครับพิการจากอุบัติเหตุคือด้วยความที่เป็นคนที่ชอบเดินทางชอบท่องเที่ยวด้วยการโบกรถเองอะครับแล้วก็อุบัติเหตุเมื่อ20ปีที่แล้วอะครับผมครับก็เลยจากอุบัติเหตุรถตกเหวในการเดินทางเนี่ยก็เลยทำให้มีผลต่อร่างกายช่วงล่างก็คือผมเป็นอัมพาตครึ่งท่อนดังนั้นร่างกายตั้งแต่
อืมๆ อืม ฮะ อ๋อ
เอวลงไป ด้านล่างเนี่ยก็คือ100%ไม่สามารถที่จะใช้งานได้แล้วก็เหลือก็คือ100%ส่วนบนเนี่ยคือสามารถใช้งานได้ครับ
อืมๆคือ ความที่เราออกไปท่องเที่ยว กลับเป็นที่มาที่ทำให้เรา
ครับ
ไม่สามารถที่จะออกไปท่องเที่ยวได้เนาะในช่วงที่เกิดประสบอุบัติเหตุใช่ไหมคะ
ครับ
เออแต่เราพอถึงแม้ว่า
ครับ
เราจะเจอปัญหาเรื่องของ ตื่นขึ้นมาเนี่ยเอาร่างกายเคลื่อนไหวไม่ได้แล้ว ข้างล่างเนี่ยไม่สามารถจะเดินเหินอะไรไปได้สะดวกแล้วเนี่ย เรายังแล้วเรามีอะไรที่เป็นจุดพลิกให้เรายังอยากจะออกไปอีกอะคะไม่กลัวอันตรายเหรอคะอืม
ครับ คือจริงๆผมว่ามันเป็น point ที่สำคัญเลยแล้วผมก็คิดไว้ตั้งแต่ณวันที่เรารู้สึกว่า
เออ
เราจะต้องใช้ชีวิตร่วมกับความพิการ มุมหนึ่งที่ผมบอกกับตัวเองก็คือว่าเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ใช้ชีวิตยังไงเราชอบยังแบบไหนเนี่ยเราจะไม่เอาเงื่อนไขหรืออุปสรรคหรือข้อจำกัดของเราเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขในการที่จะมาบอกตัวเองว่าทำไม่ได้
อืม
อะไรเงี้ยครับดังนั้นณวันหนึ่งที่ผม
อืม
เริ่มต้นที่จะต้องเรียนรู้อยู่กับความพิการดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ผมต้องเอาทำใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมมากที่สุดแล้วผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวชอบเดินทางดังนั้นผมต้องบอกตัวเองว่าผมต้องกลับไปทำในสิ่งเดิมๆให้มากที่สุดเพราะก็การได้กลับไปทำในสิ่งเดิมๆสำหรับผมแล้วมันก็คือเหมือนกับการได้บำบัดตัวเองมันทำให้เราได้รู้สึกว่าท้ายสุดแล้วไอ้ความพิการมันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรสำหรับการใช้ชีวิตของเราครับผม
อืม อืมหลายคนนะคะพอตื่นมาแล้วพบว่าตัวเองเนี่ยอาจจะมีความพิการไปแล้วเนี่ยนะก็
ครับ
อาจจะมีภาวะแบบซึมเศร้าไปพักหนึ่งบางคนทำใจแบบ
ครับ
2ปี3ปีของพี่โสเป็นยังไงคะ
ครับ อ๋อของผมคือถ้าถามว่าไอ้ภาวะซึมเศร้าหรือเสียอกเสียใจตีอกชกไอ้ตรงนั้นผมอะไม่ ถ้าโดยถามผมน่ะไม่มี
เออ
อารมณ์นั้นเลยนะครับ
โอ้โฮ
ครับเพราะว่ารู้แค่ว่าณวันหนึ่งที่ออกมาจากห้องผ่าตัดแล้วก็ถามคุณหมอว่าผมจะกลับมาเดินได้ไหมแล้วคุณหมอก็สายหน้าซึ่งมันก็คือคำตอบอะนะครับซึ่ง
อืม อือๆๆ
ณตรงนั้นเองนะครับมันก็ผมคิดว่าผม จากความรู้สึกที่ว่าเราเดินไม่ได้แล้วนะครับ เราไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยเอาตรงๆนะครับ
อืมๆ
ตอนนั้นก็คิดแค่ว่าทำยังไงที่จะทำให้เรากลับมายืนได้หรือช่วยเหลือตัวเองได้ในสังคมให้เร็วที่สุด
ค่ะ
ครับเพราะว่าต้องบอกว่ามันก็มีเหตุผลของมันเพราะว่าต้องบอกว่าณช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุแล้วผมก็อยู่ในสภาวะที่ต้องเป็นคนพิการเนี่ย สภาพครอบครัวเองทางบ้านเองนะตอนนั้นเนี่ยมันก็มีภาวะของความล้มละลายเกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน
อืมโอ้โฮ
สำหรับ
เออ
ผมเองมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า ลบกับลบพอมันมาเจอกันน่ะมันเลยทำให้เราต้องเป็นบวกผมรู้สึกว่าผมไม่มีต้นทุนให้ผมที่จะสามารถที่จะฟูมฟายทำให้ผมรู้สึกจะเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมได้เพราะณตอนนั้นกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเองคุณพ่อคุณแม่ผมว่ามันก็หนักพอสมควรดังนั้นสิ่งที่ผมบอกกับตัวเองนั้นตอนนั้นจำได้แค่ว่าเฮ้ยเราอ่ะไม่สามารถที่จะแสดงออกถึงความรู้สึกแย่ได้เพราะว่าถ้าเราแย่เมื่อไหร่ผมเชื่อว่าคนข้างหลังเราหรือคนในครอบครัวเราเขาจะแย่ยิ่งกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อื ม นะนึกถึงคนอื่นด้วยนะคะทั้งๆที่ตัวเราเองเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันแต่ก็เพื่อครอบครัวแล้วก็ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันสามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้เนาะพี่โสเนาะ อืมทีนี้ หลายๆคนนะอยากจะไปท่องเที่ยวแบบพี่โสอะค่ะแต่ทีนี้อย่างพี่โสบอกว่าก่อนที่จะพิการเนี่ยเราก็ท่องเที่ยวอยู่แล้ว
ครับ
เอ๊ะอะนะคะหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะไปเอาทุนมาจากไหนแล้วไปเที่ยวนี่คือ ตั้งแต่ตอนที่ยังไม่พิการเนี่ยก็คือโบกรถไปเรื่อยๆแล้วตอนนี้
ครับ
มาเป็นคนพิการแล้วเนี่ย
ครับ
เรามีทุนยังไงอะคะพี่โสคะ
คืออย่างนี้ครับผมอ่ะด้วยความที่เราชอบเที่ยวชอบเดินทางคือตั้งแต่เด็กแล้วผมพื้นฐานผมเรียนจบด้านถ่ายภาพภาพยนตร์
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะลิงก์กับการที่ต้องออกไปเก็บภาพสวยๆงามๆของสถานที่อะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นนะตอนนั้นน่ะณช่วงวัยเรียนเองต้นทุนที่ง่ายสุดก็คือการ
อา ค่ะ
โบกรถสำหรับผมนะฮะในการที่จะเดินทางนั่นหมายถึงว่ามันไม่มีค่าใช้จ่ายในการเดินทางเท่าไหร่ ที่เหลือก็จะเป็นค่ากินนิดๆหน่อยๆมันก็เลยจะเป็น
อื
รูปแบบการเดินทางสำหรับผมนะตอนนั้นนะครับที่มันทำให้เรารู้สึกว่าได้พาเราไปนู่นไปนี่ได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินมากอะไรเงี้ยครับกลับมาพอมันถึงในช่วงที่เราพิการใหม่ๆและเริ่มเดินทางใหม่ๆนะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่
ม ค่ะค่ะ อืม
ผมทำงานมาช่วงหนึ่งกับความพิการแล้วนะครับแล้วก็ ออกมาช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะออกไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีกครั้งเนี่ยช่วงนั้นผมก็โบกรถกับวีลแชร์เนี่ยครับแล้วเราก็เดินทาง
ฮะ
ตอนนั้นประมาณสักเกือบเดือนหนึ่งอะครับโบกไปเรื่อยๆครับไหนนอนนั่น
โอ้โฮ เออ
ก็โบกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเที่ยวก็เกือบจะทั่วประเทศเหมือนกันก็ไปแบบคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นเรื่องงบประมาณในการใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยวสำหรับผมเองแล้วเนี่ยมันไม่เท่าไหร่ในการเดินทางครับ
เออๆพอมาเป็นมนุษย์ล้อวีลแชร์
แต่ที่สำคัญนะครับก็คือจากจุดครับ
อาๆๆค่ะ เชิญเชิญค่ะเชิญค่ะพี่โส
ครับจากจุดที่เราได้เดินทางนะครับร่วมกับความพิการนะครับ
ที่สำคัญ
มันมีมุมหนึ่งรอบหนึ่งที่ผมตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ย อะไรคือความสุขของเรา
อืมๆ
ระหว่างที่ผมปั่นวีลแชร์ยังจำได้เลยว่าตอนนั้นไปที่ผาแต้มถ้าคนเคยไปเที่ยวผาแต้มมันจะเป็นลานหินใช่ไหมครับแล้วก็แดดมันก็จะร้อนๆหน่อยแล้วเราก็ผมไปตอนนั้นไปคนเดียวไปนอนที่ผาแต้มริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ
ค่ะ
พอปั่นไปบนผาแต้มเนี่ยมันมีมุมคิดมุมหนึ่งระหว่างที่ปั่นกลางแดดว่าอะไรคือความสุขของเรา
เออ
มันก็ตอบตัวเองว่าเฮ้ยเราชอบการเดินทาง เรามีความสุขกับการเดินทางมันก็ถามต่อว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
มันจะดีไหมถ้าเราได้เดินทางได้ใช้ชีวิตมีความสุขกับการเดินทางไปตลอด ตลอดเวลาเออมันน่าจะดีนะแต่ก็ต้องกลับมาถามต่อว่าแล้วในความเป็นจริง
ค่ะ
แต่ท้องมันต้องกินถูกไหมครับมันต้องใช้เงิน
ใช่ เออๆ
ทำยังไงให้มันสามารถที่จะเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเราได้นี่คือระหว่างที่ปั่นนะครับก็คิดไปคิดมาเฮ้ยประเด็นที่เราเดินทางเรื่องราวมันก็มีเนาะเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กได้ไหมก็เป็นไปได้
อือๆๆ
เป็นรายการโทรทัศน์ได้ไหมก็เป็นไปได้อันนี้ก็เป็นเริ่มต้นจากมุมคิดนะครับจากโจทย์ของความสุขของเราของการเดินทางเอามาคิดจากมุมคิดแค่นี้ครับมันก็เลยมาถูกต่อยอดมาเป็นขยายมาเป็นการได้ออกพ็อกเก็ตบุ๊กในเรื่องราวหนังสือชื่อเดินด้วยใจไปกับมนุษย์ล้อมหัศจรรย์จากจดการเดินทางครั้งนี้มันก็ออกมาเป็นรายการชื่อรายการล้อเล่นโลกซึ่งออกอากาศทางช่องไทย
ค่ะ อืม
PBS แล้วมันก็เป็นโอกาสต่อเนื่องที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาจนถึงณปัจจุบันจากการเดินทางครับผม
อ๋อค่ะ อืมก็จะเป็นอาชีพของเราก็คือเป็นการสร้างรายได้ให้เราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
แล้วส่วนที่เป็นยูทูบล่ะคะที่เราทำเป็นช่องยูทูบของเราเองตรงนี้จะมีอืม
จริงๆต้องบอกว่าผมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์แต่ว่าต้องบอกว่า2 ปีที่แล้วเราได้รับการสนับสนุนนะครับจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ในการ
อ๋อ
ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการให้ข้อมูลการเดินทางท่องเที่ยวสำหรับกลุ่มผู้พิการนะครับดังนั้นจากคอนเทนต์ทั้งหมด52ตอนที่เราผลิตจาก100กว่าสถานที่ที่เราเดินทางทั้งในและต่างประเทศนะครับก็เลยจากการผลิตตรงนั้นก็เลยเอา
อืมค่ะ
ถูกนำเสนอผ่าน
on air ผ่านยูทูบ
ทาง YouTube ครับแล้วก็ช่องทาง
อื ม
Facebook Page View We Go นะครับเท่ากับว่าตอนนี้เราก็จะมีเพจ View We Go เรามี YouTube ช่อง View We Go นะครับแล้วก็ตอนนี้กับอีก2ตัวที่เรากำลังพัฒนาอยู่ซึ่งคิดว่าสัก กลางช่วงปลายปีเราน่าจะเปิดให้ได้เข้าไปใช้งานกันเราก็จะมี เว็บไซต์กับแอปพลิเคชันชื่อ View We Go เหมือนกันซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติในการพัฒนาเว็บไซต์และแอปพลิเคชันดังนั้น
อืม
View We Go ของเราก็จะถือว่าเป็นศูนย์กลางข้อมูลสำหรับในเรื่องของสิ่งอำนวยความสุขสำหรับการเดินทางท่องเที่ยวสำหรับกลุ่ม
อืม
เพื่อคนทั้งมวลหรือ for all ครับผมเพราะมันไม่ใช่แค่ผู้พิการแต่มันสำหรับทุกคนที่สามารถที่จะเข้ามาใช้ข้อมูลในพื้นที่ตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อาๆ ค่ะ Wheel ก็คือ wheel ตัวล้อ
วิวล้อรถเลยครับ
อา
ครับแล้วก็ V ครับ
Wheel We Go
แล้วก็
ค่ะ
Go ครับผม
อานั้นใครที่อยากจะไปศึกษานะคะก็สามารถที่จะเข้าไปเรียนรู้กันได้นะคะที่ช่องยูทูบนี้นะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ ตอนนี้เรายังคงเป็นมนุษย์ล้อท่องเที่ยวอยู่ไหมคะเห็นบอกว่าพาคุณแม่ค่ะ
ปีนี้ ครับก็จากอาจจะโชคดีครับด้วย
เชิญเชิญ
งานที่ทำกับเรื่องครอบครัวมันแทบจะเลือกกลายเป็นเรื่องเดียวกันเพราะไปไหนก็ไปกับคุณแม่แล้วก็น้องชายก็จะเป็นคนถ่ายก็ถือว่าเป็นทีมเดียวกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อา อ๋
ก็ ในเรื่องของการท่องเที่ยวเดินทางเนี่ยปีตอนเนี้ยปีนี้อาจจะพอสก่อนเพราะว่าพอดีว่าโปรเจกต์ปีนี้ที่เราทำตอนนี้ผมปีนี้เราได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อนะครับปลอดภัยและสร้างสรรค์แต่ผมทำเรื่องของดนตรีชาติพันธุ์ทำเรื่องของดนตรีพื้นบ้านกะเหรี่ยงที่สังขละบุรีอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นโปรเจกต์ปีนี้ทั้งปีเลยผมก็เลยต้องมาหมกตัวอยู่ที่สังขละบุรีเพื่อที่จะมาทำข้อมูลในเรื่องของบทเพลงต่างๆ
ค่ะ โอ้ ค่ะ
บทเพลงกะเหรี่ยงที่อยู่ในป่าแล้วก็รวบรวมบันทึกแล้วก็เอามาเรียบเรียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในกระบวนการทำงานครับผม
อื
ตอนนี้ก็เลยไม่ได้เป็นการเที่ยวทั่วไปแล้วแต่เป็นการเที่ยวแบบเข้าป่าเข้าไปเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยครับผม
มๆ อืมๆๆแต่ก็คือเป็นทีมงานครอบครัวของเราเป็น Family Tour เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ก็น้องเป็นช่างภาพครับแต่ว่าไปไหนคุณแม่ก็ติดตามไปด้วยแต่มันก็จะมีทีมงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นทีมงานฝ่ายบันทึกเสียงอะไรต่างๆอะไรเงี้ยครับอย่างมารอบเนี้ยตอนนี้ก็ยังอยู่สังขละบุรีแล้วก็
โอ้
เราก็มาบันทึกเสียงกันซึ่งเราก็จะมีทีมงานในด้านบันทึกเสียงจากกรุงเทพมาร่วมกับเราเพื่อจะเข้าไปบันทึกเสียงเพลงต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่สังขละในป่าอะไรเงี้ยครับผม
โอ้โฮนี่เข้าไปในพื้นที่ที่จริงๆต้องบอกว่าค่อนข้างลำบากไหมคะแถวๆนู้นที่มีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่
เราใช้คำว่าลำบากเลยครับเพราะว่ารถทั่วไปมันไม่สามารถเขาได้แล้วมันก็ต้องเป็นรถโฟร์วิวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นน่ะสิ อ้าวแล้วล้อวีลแชร์เรา
ครับแล้วเข้าไปในพื้นที่มันก็จะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีไฟฟ้าไม่มีสัญญาณโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ โอ้ แล้วเราก็ต้องเป็นมนุษย์ล้อเข็นวีลแชร์ไปอยู่ในพื้นอาศัยอยู่ในพื้นที่ใช้ชีวิตอยู่ตรงนั้นด้วย
ครับ ใช่ใช่ครับ
<chuckles> ท้าทายมากนะคะ <chuckles> พี่โสค่ะ
ครับ
เออ
ครับครับ
แล้วตัวสารค่ะ
แล้วก็เมื่อเดือนที่แล้วเราก็เพิ่งจัดอีเวนต์เป็นงานมหกรรมดนตรีชาติพันธุ์นะครับ จากอันนี้ก็จะเป็นโครงการต่อเนื่องสำหรับงานอีเวนต์โครงการดนตรีชาติพันธุ์ก็อันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยในการที่ให้งบประมาณมาในการที่จะจัดงานดนตรีชาติพันธุ์โดยการที่จะผมก็จะเชิญนักดนตรีจาก กลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกะเหรี่ยง ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มปกากยอกลุ่มกะลางหรือนักดนตรีพื้นบ้านจากอีสานจากกาฬสินธุ์จากเชียงใหม่จากสุพรรณแล้วก็รวบรวมมาแสดงดนตรีชาติพันธุ์ที่สังขละบุรีอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีเวนท์ที่เราเพิ่งจัดเสร็จไปเมื่อวันเสาร์ที่17ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยครับ
โอ้น่าสนใจมากเลยนะใครที่ชอบดนตรีแล้วก็ได้เรียนรู้
ครับ ครับ
ดนตรีจากกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยเนาะอย่างสารคดีที่ค่ะค่ะเชิญค่ะเชิญพี่โสค่ะ
ครับ ครับ ครับครับโชคดีอย่างหนึ่งครับว่าด้วยงานที่เราทำเองที่เราได้รับโอกาสในการทำทุกอย่างมันอยู่ในโจทย์ในสิ่งที่เรารักและเราก็ชอบในเรื่องความพิการมันคือตัวเราเองกับเรื่องของการเดินทางส่วนเรื่องดนตรีชาติพันธุ์มาอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมๆ อ๋อ ค่ะ
ดังนั้นจากสิ่งที่เรารักเราชอบแล้วเราถูกได้ถูกพัฒนาให้มันเป็นงานด้วยเป็นได้หล่อเลี้ยงทั้งตัวเองทั้งจิตใจอะไรเงี้ยครับทั้งครอบครัวผมว่ามันก็เลยถือว่าสำหรับผมเองก็ถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับตัวผมเอง
อืมๆ เนาะได้ เสพสุขในสิ่งที่เราชอบ
ครับ
เออโดยเฉพาะเลยนะคะตัวสารคดีอะค่ะที่พี่โสเข้าไปทำเนี่ยในกลุ่มชาติพันธุ์
ครับ ครับ ครับ
เป็นการเล่นดนตรีนำเสนอแบบนี้เนี่ย สามารถเข้าไปดูในช่องทางไหนได้บ้างไหมคะอยากเข้าไปดูจังเลย
ตอนนี้ยังอยู่ในกระบวนการวางแผนแต่เดี๋ยวเสร็จแล้วก็ทาง YouTube แหละครับจะเผยแพร่น่าจะทาง
อา
YouTube ครับผม
ยูทูบช่องไหนคะช่องวิว
ครับ ตอนเนี้ยยังไม่ได้กำหนดเลยครับว่าจะไปในช่องทางไหืนอะไรยังไงเพราะว่ายังอยู่ในกระบวนการวางแผนอะไรเงี้ยครับซึ่งอาทิตย์เนี้ยเราเพิ่งอัดเพลงเสร็จนี่ผมหมกตัวอยู่ในพื้นที่เนี่ยมา7
อ ม อื มๆๆ
เดือนแล้วนะครับอยู่ในที่สังขละบุรีเนี่ย
อันนี้ที่เราสดกันอยู่นี่พี่โสอยู่ที่สังขบุรีเหรอคะ
นี่ ใช่ใช่ครับนี่อยู่ที่สังขละบุรี
<chuckles>
ครับ
เออแต่ไม่ใช่ตรงพื้นที่กลุ่มชาติพันธุ์ที่เข้าไปลำบากๆอันนั้นไม่
ไม่ไม่ครับอันนี้ก็จะเป็นบ้านที่อยู่ในตัวอำเภอ
อันนั้นต้องเข้าไปอีก อาโอ้โฮ
ครับ ครับแล้วก็เดี๋ยวสายๆก็ค่อยขับรถเข้าไปในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อที่บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาทำงานก็คืออยู่ตรงนี้
ใช่ ใช่ใช่แน่นมากครับตอนนี้แบบแน่นมากครับผม
อืมอานะคะดังนั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าตัวสารคดีเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยจะขออนุญาตสัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะคะจะได้ขอชื่นชมด้วยนะคะ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ จริงๆสารคดีหรืออะไรเนี่ยที่ผ่านมาเราก็ทำค่อนข้างจะเยอะนะครับแล้วก็ทำในหลากหลายเรื่องราวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นคนพิการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหนังสั้นเองที่ทำงานประกวดซึ่งที่ผ่านมาเราพูดถึงทำเรื่องของเซ็กคนพิการ
อื
ทำเรื่องของ LGBT ที่เป็นกลุ่มผู้พิการซึ่งหนังเองเนี่ยก็ไปได้ในระดับนานาชาติซึ่งได้รับ
ม โอ้โฮ
ร่วมเทศกาลฉายในระดับนานาชาติเนี่ยผมว่าเป็น10ประเทศเหมือนกันที่เข้าร่วมแล้วก็
อ๋อ
เราก็ได้รับรางวัลทั้งชนะเลิศรางวัลสร้างสรรค์ยอดเยี่ยมต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศพอสมควรเลยเหมือนกันครับ
เจ๋งมากประเด็นที่นำเสนอเนี่ยมันน่าสนใจมากนะคะเรื่องเซ็กส์คนพิการเรื่องอะไรแบบเนี้ยเออ
ครับ ครับเพราะเราคิดว่าประเด็นเหล่านี้เป็นเรื่องที่ถ้าไม่ให้คนพิการก็รู้สึกว่าไม่อยากจะแตะหรือไม่กล้าที่จะพูด
สุด อืม
แต่เราคิดว่าด้วยความที่เราเป็นคนพิการเองเราสามารถพูดได้เต็มปากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืมค่ะอะทีนี้ในเรื่องของการใช้ชีวิตอะนะคะอย่างพี่โสเองเนี่ย
ครับ
จริงจริงๆสามารถขับรถ ด้วยตนเองได้ไหมคะหรือว่ามีการปรับแต่งวีลแชร์ของเรายังไงบ้างไหมคะเพราะเข้าไปในหลายพื้นที่มาก
ครับ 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 ขับรถด้วยตัวเองครับ
อ๋อ
ครับก็จะรถก็จะมีเกียร์สำหรับเป็นเกียร์มือสำหรับ สำหรับผมเองซึ่งขาเราใช้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับเขาเป็น
ค่ะๆ
hand control ในการที่จะเดินทางอย่างเงี้ยครับ
อืมก็คือสามารถไปเห็น
แต่ว่าถ้าเข้าไปในป่ามันจะต้องเป็นโฟร์วีลวันนี้เราต้องเป็นรถรับจ้างรถพื้นที่แล้ว
อา
เพราะว่ามันต้องเป็นคนขับเฉพาะและที่ต้องรู้เส้นทางหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
อืมๆแล้วก็ต้องมีผู้ช่วยเนาะก็คือน้องอย่าบอกว่าเป็นน้องนะที่ช่วยทุกอย่างเลย
เอ่อ
<chuckles>
ไม่จริงๆถ้าโดยส่วนตัวครับถ้าผมอยู่ที่สังขละเนี่ย หลักๆแล้วอะผมไม่อยู่คนเดียวไม่มีผู้ช่วยเลยครับไม่มีผู้ช่วยครับส่วนน้องกับน้องเนี่ยจะเป็นทีม
อา ค่ะ
production ในกรณีที่เป็นเรื่องของการที่จะต้องถ่ายหรืออะไรเงี้ยครับพอมันมีกระบวนการผลิตปุ๊บน้องก็จะขึ้นมา support ในส่วนที่เป็นเรื่องของการทำข้อมูลอะไรเงี้ยก็จะเป็นผมเนี่ยแหละฮะไม่ได้มีผู้ช่วยอะไรในการไม่ได้มีผู้ช่วยครับ
เออ โอ้สุดยอด
ก็ใช้ชีวิตแบบคนเดียวใช้ชีวิต ครับ
<chuckles> เออๆๆด้วยมนุษย์ล้อของเราด้วยล้อวีลแชร์ของเรานี่นะ เออเหมือนเป็นส่วนหนึ่งอวัยวะในร่างกายไปแล้วใช่ไหมพี่โสคะ
ครับครับ เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นข้อจำกัดอะไรสำหรับเราอะครับผมการใช้ชีวิตร่วมกับวีลแชร์
อืม
ครับ
ใช้ชีวิตคนเดียวได้เลยเนี่ยโอ้เยี่ยมจริง
เพราะ ปกติแต่ก่อนผมเวลาเป็นคนที่เดินทางและเดินทางแบบ backpack อะครับเที่ยวแบบคนเดียวไปต่างประเทศอะไรผมก็ไปแบบคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยฮะไปพม่าไปเขมรไปลาว
ๆอืม อืมๆๆ
ไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมเป็นคนที่ชอบเที่ยวประเทศลำบากลำบากอะผมไม่ชอบเที่ยวประเทศเจริญอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไปแบบไปคนเดียวไปพม่าแบบไปคนเดียวเลยไปยันทะลุเกือบชายแดนจีนก็ไปคนเดียวเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
<chuckles> เออ โอ้โฮคือถนนมันก็ไม่ได้ว่าจะเรียกว่าสะดวกนะ
ใช่ใช่ใช่ครับไปแล้วก็ต้องไปคานขึ้นรถเขาอย่างเงี้ยรถบัสเขาเราต้องไปคานขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
พม่านี่นะ เออ นะสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อคนพิการที่นู่นเขาก็ยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากด้วยเนาะ
ไปแล้ว ใช่ใช่ใช่ครับแต่ผมเชื่อครับทุกอย่างว่ามันอยู่ที่ใจเรามากกว่าถ้าใจเราพร้อมสักอย่างทุกอย่างเราไม่ได้มองว่าเป็นอุปสรรคมันไปได้หมดครับ
อืมๆ อืม ค่ะ ถ้าอย่างงั้นอยากให้พี่โสให้กำลังใจหน่อยเพราะว่าคนพิการหลายคนตอนเนี้ยนะมันเหมือนแบบ ไม่มีแรงบันดาลใจมัน หรือบางคนอาจจะเข้าสู่
อืม
แวดวงจรของชีวิตที่ต้องแบบใช้ชีวิตอยู่กับความบกพร่องของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ
ครับ
จะ
ครับ
สร้างแรงบันดาลใจหรือว่าจะทำยังไงให้ heal ใจกลับมาได้บ้างคะ ในมุมของพี่โส
สำหรับผมเองเรา อาจจะโชคดีหน่อยอะครับเรามองความพิการเราไม่ได้ว่ามองว่ามันเป็นปัญหาหรือเป็นอุปสรรคสำหรับเรามันอาจจะเป็นแค่ข้อจำกัดในบางเรื่องเล็กๆน้อยๆในการที่ทำให้เราอาจจะแค่ไม่สะดวกแต่นั่นไม่ใช่หมายความว่าจะทำให้เราไม่สบายในการใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญเลยที่ผมบอกตัวเองมาตลอดเลยตั้งแต่วันแรกที่เราที่พิการเลยอะครับแล้วมันก็เป็นจุดยึดของผมเลยอะครับ ผมบอกตัวเองยังจำได้อยู่บนเตียงว่าเราจะบอกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนเราใช้ชีวิตยังไง
ค่ะ
เราจะกลับต้องกลับไปใช้ชีวิตให้เหมือนเดิมมากที่สุดเราจะไม่เอาเงื่อนไขของความพิการของเรามาเป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิตจะไม่เอาเงื่อนไขในข้อจำกัดของเรามาเป็นตัวบอกว่าฉันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม อืม
ดังนั้นสำหรับผู้พิการเองผมเชื่อว่า ไอ้ความพิการที่เกิดขึ้นมันก็เป็นแค่ภาวะหนึ่งที่มันเกิดแต่ไม่ได้เป็นภาวะที่จะทำให้เราไม่สามารถใช้ชีวิตต่อได้ เรายังสามารถใช้ชีวิตในส่วนที่เหลือได้อย่างดีด้วยนะครับที่สำคัญก็คือประคับประคองในเรื่องของความรู้สึกของเราในเรื่องของจิตใจเราผมว่าอันนี้คือส่วนที่สำคัญที่สุด
อืม
อีกอันหนึ่งที่มันจะทำให้เราผ่านในสภาพในเรื่องของความพิการไปได้หรือว่ามองข้ามมันไปได้ผมคิดว่าในเรื่องของการยอมรับกับมันนั่นคือส่วนที่สำคัญ
อืม อืม
ผมอาจจะโชคดีอย่างว่าณวันหนึ่งที่เราหมอบอกว่าผมพิการ
ค่ะ
กระบวนการรักษาต่างๆผมปฏิเสธเลยนะครับเพราะในเมื่อมันไม่สามารถทำให้เรากลับมาเดินได้
อา
งั้นผมก็ไม่จำเป็นจะต้องสำหรับผมนะอาจจะผมก็ข้ามมันไปเลยไม่ว่าเรื่องกายภาพเรื่องนู้นเรื่องนี้สิ่งที่สำคัญคือการโฟกัสกับตัวเองเลยครับว่างั้นฉันจะทำอะไรต่อกับส่วนที่เหลือในส่วนที่ขาดไม่เป็นไรมองในสิ่งที่เหลือครับนั่นคือส่วนที่สำคัญ
อือฮึ อื ม
แล้วมันก็จะเป็นโจทย์ที่บอกเราเองได้เองว่าเราจะเดินหน้าต่อร่วมกับตัวเราเองได้อย่างไรอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืมๆนะคะคือจะไม่เสียเวลากับตรงนั้นเลยนะคะไม่เสียเวลากับความเสียใจด้วยนะคะเออแล้วก็งานหรือว่าสิ่งที่
ครับ ไม่เลยครับไม่เลยครับผม
พี่โสตั้งเป้าที่จะทำเอาไว้นี่คือเรียกว่ามันเหมือนเดินหน้าก็สามารถที่จะทำได้ทุกอย่างไม่ค่อยมีอุปสรรคอะไรใดๆเลยนะได้ทำในสิ่งที่ชอบ
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะพี่โส
ครับครับ
โอกาสในสังคมสำคัญไหมคะ
โอกาสก็สำคัญนะครับแต่ว่า อืมผมอะอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้รอโอกาสและเป็นคนที่ไม่ได้มีเรื่องของ
นี่
ดวงไม่มีเรื่องของโชคอะไรเลยไม่เคยฟุกอะไรเลยอะครับสำหรับผมเองสิ่งหนึ่งที่สำคัญอันนี้ก็เป็นอีก
อา เออๆๆ
point หนึ่งที่บอกกับตัวเองมาตลอดเลยว่าเฮ้ยเราจะเป็นคนที่ไม่รอโอกาสแต่เราเป็นคนที่จะต้องวิ่งและก็สร้างโอกาสให้กับตัวเองตลอดเวลาดังนั้นต้องบอกเลยว่างานทุกงานที่มันเกิดขึ้นนะครับ
อืม โอ้
มันไม่ได้อยู่ดีมันวิ่งเข้ามาหาผม แต่มันเกิดจากที่ผมคิดและเขียนแล้วก็หาโอกาสในการที่จะยื่นงานเหล่าเนี้ยหาผู้สนับสนุนในการที่จะเข้ามาสนับสนุนในสิ่งที่เราอยากจะทำดังนั้นในทุกงานทุกชิ้นในทุกผลงานที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรายการโทรทัศน์ไม่ว่าจะเป็นการผลิตสื่อต่างๆหรืองานวัฒนธรรมมันคือโอกาสที่เราสร้างเองทั้งหมดนะครับผม
อืมๆๆ นี่ อื มๆนะ
ครับ ดังนั้นผมเชื่อว่า
นั่นแหละ ค่ะ
ในสังคมเองเนะครับถ้าหากว่า เราตัดเรื่องความพิการไปสิ่งที่สำคัญก็คือในเรื่องของการสร้างสรรค์ผลงานหรืออะไรเงี้ยครับเพราะว่าต้องบอกว่างานที่ผมทำทุกวันนี้เรายื่นในระบบคนทั่วไป เราแข่งขันกับในระดับคนทั่วไปเวลาเราไปพิชงานหรือเราแข่งขันงานเราเขาไม่ได้มองเราในเรื่องความพิการหรอกเพราะว่าเราไปยื่นเขาก็ไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าเราคือ
อืมๆ ค่ะ
คนพิการ
เนาะ
อะไรเงี้ยครับ
โอ้ชอบ
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญผมคิดว่าไอ้การสร้างโอกาสสำหรับตัวเองการหาโอกาสอันนั้นคือสิ่งที่สำคัญครับ
ชอบ เออ ค่ะยอดเยี่ยมมากชอบมากเพราะหลายๆคนก็จะรอโอกาสหรือบางคนมองว่าเอ๊ะมันต้องมีคนมาช่วยฉันแน่ๆเลยนะคะโดยเฉพาะอย่าง
อืม ครับ ผมครับ
เออเนาะเนาะคนพิการบางคนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนอื่นที่มองคนพิการว่า
ครับ
ไม่สามารถที่จะแบบสร้างโอกาสด้วยตนเองได้หรอกต้องรอโอกาสคนอื่นมาช่วยเหลือไม่จริงเลยนะคะวันนี้เราได้พิสูจน์จากตัวของพี่โสแล้วนะคะพี่โส
ครับ
ขอบพระคุณมากๆเลยนะ เดี๋ยวเราอัปเดตกันตลอดเนาะเรื่องของสารคดีค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบพระคุณพี่โสมากๆนะคะเดินทางปลอดภัยนะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเข้าไปป่าอีก
ครับขอบคุณครับผม
<laughs> ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ พี่โส
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ พี่โสภณ ฉิมจินดานะคะ คนพิการประเภท 3 นะคะ แล้วก็คือเรื่องของการเคลื่อนไหวนะ อย่างที่บอกว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ คือเก่งกว่าคนทั่วไปซะอีกด้วยซ้ำนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีวีลแชร์ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับพี่โสเลย สามารถที่จะเข้าไปในท่องเที่ยวในทุกๆพื้นที่เลยจะยากลำบากแค่ไหนพี่โสบอกว่ายิ่งลำบากยิ่งชอบ <laughs> นะเราติดตามกันต่อไปนะคะ เอาละค่ะ ประกาศรายชื่อผู้โชคดีวันนี้นะคะที่ได้รับแก้วเก็บอุณหภูมินะคะ แก้วน้ำกระบอกน้ำสวยๆแบบนี้นะคะ คือ คุณพรพันธ์ตรงๆนะคะ คุณพรพันธ์ตรงๆ แสดงความยินดีด้วย เดี๋ยวทีมงานของเราจะส่งแก้วไปให้ไปถึงบ้านในภายหลังนะ เอาละ หมดเวลาแล้วค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ กองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการค่ะ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ และขอบคุณล่ามภาษามือของเรานะคะ น้องนุชสุภชานันท์รัญวิทย์ด้วยนะคะ น้องนุชขานะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่ติดตามรับชมค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในวันพรุ่งนี้ 9 นาฬิกาเป็นต้นไปกับอาสามาช่วยเพื่อคนพิการ ส่วนเกมก็จะมาประจำการทุกๆวันจันทร์นะคะ เปิดมาเจอกันได้ผ่านทางเพจ Facebook สื่ออาสาประชาชน วันนี้เกมพร้อมทีมงาน ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขในวันหยุดยาวค่ะ สวัสดีค่ะ
แม้ตาจะมืดแต่ใจยังมองเห็น โลกที่เป็นด้วยรักไม่เคยจาง แม้เสียงเงียบหายแต่ใจยังร้องดัง บอกทุกอย่างผ่านหัวใจที่มั่นคง แม้ทางเดินจะขรุขระบาง แต่เราอยู่ข้างเธอเสมอ